พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ สี่สิบสาม ก่อนสละชีวิต บ้านไม้เก่าๆหลังนี้เป็นสถานที่ที่มีความทรงจำมากมายของข้า ท่านพ่อที่ให้ข้าขี่หลังเป็นแม่ทัพ ข้าวหอมร้อนๆที่ท่านย่าหุงให้กิน และท่านแม่ หญิงผู้ที่ทำทุกอย่างเพื่อข้า ข้าถูกเด็กในหมู่บ้านรังแกนางคือคนที่กอดตอนข้าร้องไห้ ซื้อขนมเคลือบน้ำตาลให้ข้ายิ้มลุกขึ้นมาห่มผ้าให้ข้าตอนข้านอน และท่านนั่งรอข้ากลับมาอยู่ที่หน้าบ้านเสมอหลินเซียนมองหน้าบ้านแม่ของเขายังนั่งอยู่แคร่ไม้ไผ่ตรงนั้น ร่างกายของหญิงวัยแปดสิบทรุดโทรมชราภาพไม่ต่างจากบ้านผุพังที่อาศัย นางมองหลินเซียนที่มองไกลๆไม่ค่อยเห็นแล้วจนหลินเซียนเข้ามายืนใกล้นางจึงเห็นว่าเป็นหน้าลูกชายสุดที่รัก กลับมาแล้วหรือลูก คำพูดสั้นๆที่หลินเซียนน้ำตาไหลพรากเขาคุกเข่าลงสวมกอดท่านแม่ด้วยความรักเป็นที่สุดเหมือนท่านแม่อยากจะพูดอะไรแต่ด้วยความชราภาพนางยกปากพูดไม่ค่อยไหวแล้วจึงมองหน้าลูกชายแล้วยิ้มให้ หลินเซียนเข้าบ้านไปต้มน้ำร้อนผสมน้ำเย็นให้เป็นน้ำอุ่นแล้วยกมาล้างเท้าให้แม่เขาดังที่เขาทำมาตลอด เสร็จแล้วหลินเซียนเข้าไปหุงข้าวแล้วมาพยุงท่านแม่มารับประทานอาหารด้วยกันที่โต๊ะอาหาร ตอนแรกเขาตั้งใจจะมาอำลาท่านแม่การไปสนามรบครั้งนี้เขารู้ตัวดีว่าเขาคงไม่รอดชีวิตกลับมาได้อีก แต่พอมาถึงเห็นใบหน้าแม่เขาแล้วเขาก็พูดไม่ออกได้แต่ป้อนข้าวท่านแม่ ดั่งเช่นที่ท่านแม่เคยป้อนเขาในวัยเยาว์เขาปรนนิบัติท่านแม่อยู่ที่บ้านตลอดเจ็ดวันนี้โดยไม่ปริปากอะไรเลยนอกจากรอยยิ้ม พอถึงวันที่แปดเขาจะออกเดินทางอีกครั้งเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเหมือนไปสักพักเดียวก็กลับมาเหมือนปกติ แต่ท่านแม่ก็ค่อยๆลากเท้าชราเดินเข้ามาหาเขา นางใช้สองมือจับแก้มลูกชายดวงตาเล็กๆนั้นมีน้ำตาใสๆอยู่เล็กน้อยเอ่ออยู่ เซียนเอ๋อ นางเรียกชื่อลูกชายเป็นเสียงแผ่วๆของร่างชราที่แทบไม่เหลือกำลังอีกแล้ว หลินเซียนร้องไห้โฮเหมือนเด็กเล็กๆคนหนึ่งท่านแม่แม่แม่จ๋า จนเขาเหลือบเห็นทหารสองนายนำอาหารและเรื่องใช้ต่างๆมาให้ตามดำรัสองค์ชายจริงๆพวกเขาผลัดเวรกันมาเฝ้าดูแลแม่ของหลินเซียนแต่เขาเห็นเจ็ดวันนี้หลินเซียนอยู่กับแม่พวกเขาจึงไม่อยากมารบกวน ท่านเซียนโปรดวางใจพวกข้าจะดูแลแม่ท่านอย่างดีที่สุดทหารแก่คนหนึ่งพูด ข้าเองก็เป็นลูกกำพร้าจากพ่อที่เป็นพลทหารตายในสงครามเช่นกันขอรับ ข้ารู้ดีถึงความรักความผูกพันที่พวกท่านมีต่อแม่ภรรยาและบุตรที่รัก ดังนั้นข้าจะพยายามปกป้องรักษาความรักของพวกท่านทุกคน ข้าจะปกป้องแคว้นนี้แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของข้า ทหารคนหนึ่งกลั้นน้ำตาไม่อยู่เขาร้องไห้เพราะรู้สถานการณ์ตอนนี้ดีเมืองใกล้แต่ประเทศใกล้ล่มสลายแล้ว ชาวบ้านมากมายต่างทุกโศกหลายครอบครัวสูญเสียลูกชายไปเพราะสงครามครั้งนี้ พวกเขาต้องอยู่กับความทุกข์ คนผมหงอกต้องมาส่งศพคนผมดำภาพของเด็กเด็กกำพร้าพ่อ นี่คือสงครามที่ชนชั้นบนผู้ละโมบไม่สิ้นสุดแค่ไม่กี่คนปรารถนา หลินเซียนเข้าไปในป่าเด็ดพลอวินฮวาทั้งต้นได้ยี่สิบกว่าลูกแล้วเขาเอาไปให้เฒ่าแก่ร้านยาโดยไม่คิดเงิน เฒ่าแก่ร้านยาถึงจะขี้งกแต่ก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครเขาเดินเข้าหลังร้านหยิบสมบัติเซียนชิ้นหนึ่งมาให้ มันคือน้ำเต้าเก่าๆบอกว่าน้ำข้างในนี้สามารถรักษาแผลฉกรรจ์ได้แต่เขาใช้ไปเยอะแล้วมันเหลือพอให้ดื่มได้อีกไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งเท่านั้นเขายกให้ หลินเซียนขอบคุณเจ้าของร้านยายิ้มให้เป็นครั้งแรกเมื่อเข้ามาในเมืองแล้วหลินเซียนจึงแวะไปหาท่านเศรษฐีหลงอวีด้วยซึ่งคุณหนูก็ดีใจมากที่ได้เห็นหลินเซียน พวกเขาได้เดินชมสวนดอกไม้ในบ้านพูดคุยกันสักพักก่อนหลินเซียนจะจากไปเขาได้มอบยาเซียนที่ทำให้แก่ช้าแก่คุณหนูหนึ่งเม็ดด้วย คุณหนูก็ยังคงมองหลินเซียนเป็นชายคนเดียวในหัวใจที่นางรักเช่นเดิม นางมองตามกระบี่ที่เขาขี่เหาะขึ้นฟ้าไปด้วยความเศร้า เขาผ่านมาที่สำนักที่เขาเคยเรียนแต่เขาไม่เข้าไปด้านใน เขามองไกลๆจากด้านนอกในใจพยายามระลึกถึงแต่เรื่องดีๆตลอดสี่ปีที่เราร่ำเรียนที่นี่ ภาพที่เขาถือกระบี่ฝึกที่ลานจนดึกดื่นภาพเพื่อนที่ดีกับเขา แต่ภาพอาจารย์ไอ้อ้วนหลิวเซี่ยงภาพการใส่ร้ายทำร้ายเขาก็หลุดเข้ามาบ้างเช่นกัน สำนักตอนนี้ก็แทบไม่ต่างจากสำนักร้างเนื่องจากเซียนหลายๆคนถูกเกณฑ์ไปสู้หรือสร้างค่ายกระปกป้องเมืองไม่มีนักเรียนใหม่เข้าเรียน เหลือเพียงลุงแก่ๆคนเดิมที่คอยกวาดใบไม้ตามพื้นร้างๆไร้คนมากมายเหมือนสมัยก่อน เขาแอบถามคนผ่านไปมาก็พบว่าบัดนี้อาจารย์เฉิงเสินนั้นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นรองเจ้าสำนักไปแล้ว ส่วนอาจารย์กอริล่า จื่อหยงนั้นเขาได้อยู่กินแบบไม่แต่งงานกับจินฮวาที่พวกเขาแอบมีสัมพันธ์กันมาตั้งแต่เรียนแล้วนั่นเอง ผ่านมาหลายสิบปีแต่ระดับเซียนพวกเขาไม่เพิ่มขึ้นเลยก็ยังคงเป็นแกนปราณขั้นต้นอยู่เช่นเดิม บางทีนี่อาจเป็นความสุขที่คนพวกนี้ปรารถนา พวกเขาไม่ได้ต้องการเป็นเซียนผู้สูงส่งไม่ได้ต้องการออกไปรู้จักโลกกว้าง พวกเขาแค่หาพื้นที่มั่นคงให้คนอ่อนแออย่างพวกเขารวมกลุ่มอยู่ก็เท่านั้น และมีหัวโขนนิดหน่อยพอให้ตนเองได้ชูหัวชูหางในโลกแคบๆของตัวเอง ข้าไม่ได้ถูกพวกเขาขับไล่แต่ตัวข้าต่างหากที่ตัดเนื้อร้ายอย่างคนพวกนี้ออกไปจากชีวิต ข้าโชคดีแล้ว แล้วหลินเซียนก้มโค้งคำนับหอตำราและห้องเรียนที่เขาเคยศึกษาแล้วขึ้นกระบี่บินจากไป หุบเขาแห่งหนึ่งธรรมชาติร่มรื่นน้ำตกลำธารใสไหลเย็น หลินเซียนเข้าฌานอยู่ที่น้ำตกการไปร่ำลาและไปสถานที่เก่าๆในอดีตทำให้เขาจิตใจเขาเห็นสัจธรรมบางอย่าง น้ำตกที่ร่วงไหลลงจากด้านบนหลินเซียนเห็นน้ำเหล่านั้นเคลื่อนไหวช้าๆแล้วจู่ๆก็มีปรอยฝนตกลงมาเม็ดน้ำฝนกระทบกับน้ำตกหลอมรวมกันและแตกกระจาย ดวงตาเห็นสัจธรรมย่อมเข้าใจในธรรมชาติแม้เป็นเรื่องเล็กๆทำไมแกนปราณต้องมีอันเดียว ทำไมทารกวิญญาณต้องมีคนเดียว ทำไมข้าต้องใช้เวลาสะสมปราณเพื่อให้ทารกวิญญาณกำเนิด ธรรมชาติมีตัวตนอยู่แล้ว เตาคงอยู่เช่นเดิมไม่เคยเกิดหรือตาย คำถามหลายๆอย่างเริ่มไหลเข้ามาในสมองหลินเซียนโดยเฉพาะที่ผู้อาวุโสยินอย่างเล่าถึงเซียนผู้หนึ่งบรรลุหยวนอิงแล้วทารกวิญญาณเขากลับกลายเป็นดาบ เพราะดาบนี่ดูยังไงๆก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตมันกลายเป็นทารกวิญญาณไปได้อย่างไร บางทีมันอาจไม่มีอะไรสำคัญมาตั้งแต่แรก หลินเซียนขยับมือกระบวนถ้าทำให้น้ำรอบๆตัวเขาหมุนวนรวมกันทั้งน้ำจากน้ำตกน้ำฝนหยดน้ำตาใบไม้น้ำที่อยู่ผิวดินแม้แต่ไอน้ำเล็กๆในกายเขา ผ่านมาสามวันเขายังคงนั่งที่เดิมน้ำมากมายหมุนวนรอบกายเขาราวกับเป็นศูนย์กลางของพายุน้ำเขาสงบนิ่งราวกับไม่มีชีวิต ทันใดนั้นปราณน้ำทั้งหมดในร่างกายหลินเซียนไหลออกมา เศษเสี้ยวของหยดน้ำสวรรค์ซึ่งจริงๆมันควรไม่มีอยู่แล้วเพราะเขามอบให้ปีศาจจิ้งจอกเก้าหางไปแล้วแต่มันกลับยังคงเหลือเป็นละอองเล็กๆอยู่ ละอองนั้นระเหยขึ้นไปเรื่อยๆผ่านชั้นเมฆลอยสูงขึ้นไป ส่วนหยดน้ำสีเหลืองซึ่งเป็นหยดน้ำจากยมโลกมันค่อยๆซึมลงไปใต้ดินลึกลึกขึ้นลึกลงไปไม่สิ้นสุด อีกหยดยังคงหมุนเป็นก้อนเล็กๆที่ใสบริสุทธิ์อยู่เบื้องหน้าหลินเซียน แต่ทั้งสามหยดนั้นมีละอองเส้นปราณวารีบางๆเชื่อมถึงกันอยู่ หนึ่งเดือนผ่านไป หลินเซียนยังคงไม่ได้ขยับไปที่ไหนนั่งอยู่ที่เดิมท่าเดิม ทันใดนั้นท้องฟ้าก็เหวกเมฆเป็นรู ละอองหยดน้ำสวรรค์นั้นได้ดึงน้ำอีกหยดหนึ่งตกลงมาด้วย มันเป็นสีทองที่สว่างจ้าเมื่อมันค่อยๆลงมาใกล้จะถึงพื้นโลก เหล่าสัตว์บกสัตว์น้ำและสัตว์ปีกทั้งหมดโค้งคุกเข่าคำนับแม้แต่ต้นไม้ใหญ่ก็โค้งคำนับ ส่วนที่พื้นดินเกิดประทุแตกแยกออกเล็กน้อยแต่ลึกมากลึกจนมองลงไปไม่เห็นว่าก้นอยู่ที่ใด หยดน้ำสีเหลืองนั้นได้ดึงเอาหยดน้ำสีดำสนิทหยดหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นมามันมีไอสีดำทมิฬโพยพุ่ง หยดน้ำทั้งห้ากลับมารวมกันตรงเบื้องหน้าหลินเซียนแหวนธาราสวรรค์ก็เปล่งแสงสว่างเจิดจ้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในห้วงเต๋าในจิตใจหลินเซียนรากวิญญาณที่อับเฉาของเขาได้ดูดซึมซับน้ำทั้งห้าจนรากแผ่ขยาย รากวิญญาณนั้นกลับมีกิ่งใบอ่อนผลิออกมาสองใบใบหนึ่งสีขาวใบหนึ่งสีดำ ร่างหลินเซียนชักกระตุกในจิตเกิดแสงว่าสว่างจ้าจนทุกอย่างหายไปหมด นี่ นี่คืออะไร หลินเซียนลืมตาขึ้นแต่บัดนี้เขาไม่มีร่างเขาเป็นเพียงก้อนกลมๆใสๆอะไรสักอย่างลอยเหนือพื้นเล็กน้อย ไม่มีจมูกแต่ได้กลิ่นของหญ้าและใบไม้ ไม่มีดวงตาแต่สามารถมองเห็นหน้า หลัง ซ้าย ขวา บนและล่างได้พร้อมกัน ไม่มีหูแต่ได้ยินเสียงร้องของลูกนกเหยี่ยวบนหน้าผาเสียงฝีเท้าของแมวป่าที่ห่างไกล ไม่มีปากแต่ทำไมข้ายังพูดได้ไม่หยุดพูดพร้อมกันราวกับข้ามีปากหลายปาก ไม่มีผิวกายแต่ข้าสัมผัสถึงความอบอุ่นมันไม่ใช่ความอบอุ่นจากไฟมันเป็นความอบอุ่นที่ข้าไม่เคยสัมผัสมาก่อน และเขาก็มองไปเห็นชายวัยรุ่นผมสีดำยาวสลวยรูปร่างสูงผอมข้าเห็นหน้าเขาไม่ชัด แต่คนคนนี้น่าจะหล่อมากสวมใส่ชุดสีขาวบริสุทธิ์ เขาคือตัวข้าเอง